เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
เขินทำไม คุณพระกอดอนงค์ไม่ได้กอดเรา
โถ ช็อต feel อะแต่มีคนช็อต feel มากกว่านี้อีกนะคะ ก็บ่อยจากละครหนึ่งในร้อยยังไงล่ะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้โจ๊ก กรภพหรือบ่อย ซึ่งขอชี้แจงเลยค่ะว่าที่พูดไปทั้งหมด เล่นตามบทล้วนๆค่ะ
คนก็ชอบมาเม้นบอกว่าช็อตช็อต feel ตลอดอะไรเงี้ยผมก็ พอได้ดูก็รู้สึกว่าเออจริงๆเพราะเวลาโผล่มาจะมาเบรกจะมาแซะอะไรมาแซวแขวะ
ซึ่งอันนั้น เป็นบท
เป็นบทนะครับ พี่แอลผู้กำกับเนี่ยถือว่าเป็นผู้กำกับที่แบบว่าเติมเก่ง มากตั้งแต่ผมทำงานในการแสดงมานะบางทีมันไม่มี <laughs> บางทีไม่มีเขาก็พี่บอย พี่พี่บอยพี่บอยเอาไปพูด อันนี้หน่อยเพราะว่าผมอะเป็นคนไม่ค่อยเห็นผมชอบเล่นตลกใช่ไหมแต่ผมอะเป็นคนที่สิ่งที่คนไม่รู้คือผมไม่ค่อยกล้าเติมบท อันเนี้ยเวลาที่ไปเจอเรื่องที่เขาบอกว่า คิดให้หน่อย อันเนี้ยผมจะเครียดละผมจะแบบว่าพี่ไม่รู้จักผมละว่าแบบจริงๆแล้วไม่ชอบไม่ชอบเติมบท แต่ทีเนี้ยพี่แอลเก่งมากเขาจะแบบว่าพี่บอยพี่บอยมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ออกไปทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วอ่าเนี่ยผมก็ซัดเลยก็เลยเป็นการช็อต feel ที่เกิดขึ้น ผมต้องยอมรับว่าแบบ เวลาอ่านบทเนี่ยเราก็จะทำความเข้าใจตัวบ่อยเป็นหลักแต่ว่าถ้าแบบจะเอาเข้าใจแบบทุกกระดาษเลยเนี่ยก็ไม่ไหว บางดังนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็เราก็เลยตัวเราเองมาดูเราก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเรา ดุ ดุเพราะตอนเล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดมากแต่พอพอดูเราดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งสองสามสี่ห้าพอมัน เข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ่อยมัน มันเล่นดุเหมือนกันเนาะเล่นแบบบางทีด่านางเอกแบบ
เออจริง มาทำอะไร ออกไป
แต่ตอนที่เราเล่นน่ะเรารู้สึกว่าเราเล่นแบบด่าแบบอารมณ์ดี แต่พอมันมาออกในเนื้อเรื่องอ่ะ มันกลายเป็นแบบอุ้ยมันว่าว่าว่ามันมันดุเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วบางทีคนดูพอเขาอินจะให้นางเอกกับพระเอกเขาใกล้กันไง
ปกป้องเนาะ
มันก็จะเลยมี feel แบบว่า บ่อยเป็นไรอ่ะ เพราะเขาอยากให้เข้าไปหากันเนี่ย
จะช็อตตอนไหนก็ช็อตไป อย่าไปช็อต feel ตอนคุณพระกับอนงค์เขาเข้าหอกันนะคะ คืนนี้ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง